สวัสดีครับพี่น้องทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงหลังบ้าน รายการที่ไม่ต้องถือไพ่ไม่ต้องท่องดวงดาว แค่หมอเล่าให้ฟังตรงๆ แบบบ้านๆเข้าใจง่าย ฟังแล้วได้กำลังใจ วันนี้เรามาดูดวงของชาวราศีพิจิก คนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม สัปดาห์นี้เรียกได้ว่า ใจนิ่ง ชีวิตเริ่มขยับ อะไรที่เคยติดติดขัดขัดๆจะเริ่มคลี่คลายแล้วครับ มันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน งาน สัปดาห์นี้งานของพิจิกเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น เหมือนพายุที่กำลังจะผ่านไป เหลือแต่ฟ้าสว่างๆให้เดินต่อ ถ้าใครกำลังทำโปรเจกต์หรืองานใหม่ๆ ที่ยังไม่แน่ใจ จะมีสัญญาณดีจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้า แต่ให้ระวังเรื่องคำพูด เพราะบางทีคุณพูดตรงเกินจนคนอื่นคิดว่าดุ ทั้งที่จริงแค่จริงใจ เบาเสียงนิดนึง งานจะไหลลื่นเลยครับ การเงิน การเงินดีขึ้นแบบช้าๆ แต่มั่นคง เงินที่เคยรออาจเริ่มทยอยเข้ามา ถ้าใครมีหนี้จะเริ่มวางแผนเคลียร์ได้ ส่วนคนที่คิดจะลงทุนให้ศึกษาข้อมูลก่อน อย่าฟังคนอื่นอย่างเดียว พิจิกช่วงนี้มีโชคเล็กๆ จากการเสี่ยงทายหรือการช่วยคน ทำบุญกับเด็กหรือสัตว์เล็กจะเสริมเรื่องเงินและจิตใจครับ ความรัก คนมีคู่ ช่วงนี้จะพูดกันเข้าใจขึ้น เหมือนก่อนหน้านี้ที่เคยมีระยะห่าง ตอนนี้เริ่มกลับมาเหมือนเดิม ถ้ามีเรื่องไม่เข้าใจ ให้ใจเย็น อย่าเอาอารมณ์นำ เพราะอีกฝ่ายพร้อมจะเข้าใจแล้ว คนโสด จะมีคนเข้ามาแบบไม่คาดคิด อาจเป็นคนเก่ากลับมา หรือคนที่อยู่ใกล้ตัวมานาน ถ้าใจคุณยังเปิด ก็อย่าปิดโอกาสไว้ครับ สุขภาพ ร่างกายเริ่มดีขึ้น แต่ยังมีอาการเพลียจากการนอนน้อย ช่วงนี้สมองคิดเยอะ หยุดยาก ลองพักจากมือถือก่อนนอนสักครึ่งชั่วโมง พิจิกเป็นราศีที่คิดลึก ถ้าไม่ระวังอาจเครียดโดยไม่รู้ตัว หาเวลาเดินเล่นหรือปลูกต้นไม้จะช่วยให้ใจนิ่งขึ้นครับ สรุปภาพรวม ราศีพิจิกสัปดาห์นี้คือ ค่อยๆ ฟื้นจากพายุ งานเริ่มดี เงินเริ่มนิ่ง ความรักกลับมาเข้าใจ เหมือนต้นไม้ที่เริ่มแตกใบใหม่หลังฝนตกครับ สีเสริมดวงคือ สีเขียวเข้ม และสีเทาเงิน เลขนำโชคคือ สาม แปด สิบสี่ อยู่ให้ใจสงบ แล้วทุกอย่างจะกลับมาดีอย่างที่ควรเป็นครับ จบแล้วครับสำหรับดวงของพี่น้องชาวราศีพิจิก ฟังแล้วตรงไหมครับ ถ้าชอบแนวดูดวงแบบบ้านๆจริงใจไม่ต้องหรู ฝากกดติดตามดูดวงหลังบ้านไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า เมื่อดาวดวงเดิมจะเปล่งแสงอีกครั้ง